Anuban Uttaradit แหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชา ลูกหลานล้วนก้าวหน้า ทุกแหล่งล่าต่างชื่นชม สถานศึกษาเด่น เรามุ่งเน้นอย่างเหมาะสม คุณครูช่วยอบรม บ่มนิสัยให้ศิษย์ดี
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนด้วยค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆอยู่บ้าน คิดถึงโรงเรียนไหมคะ คิดถึงเพื่อนๆไหม คิดถึงคุณครูหรือเปล่า ส่วนคุณครูคิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยอะไรเอ่ย รักษาตัวรอดให้ปลอดภัยใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีสาระดีๆ มีกิจกรรมดีๆ มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กัน2เรื่องนะคะเด็กๆ เรื่องที่1ก็คือ การรู้จักอันตรายจากสัตว์ต่างๆนะคะ และก็เรื่องที่2ก็คือ วิธีการป้องกันอันตรายจากสัตว์ต่างๆนะคะ เด็กๆพร้อมจะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ ก่อนที่เด็กเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เรามาฟังเพลงกันก่อนนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกชื่อเพลงทีหลังนะคะ ให้เด็กๆลองดูลองฟังแล้วก็คิดไปด้วยว่าเพลงนี้ควรจะชื่อว่าเพลงอะไรดีนะคะ
มาม่าคิดทีวี งูเหลือมมีลายตามตัวสีสันน่ากลัวเหลืองสลับดำเลื้อยเลื้อยลำตัวจำม่ำขยื่นขยำขยำเด็กสน เหลือมเหลือมเหลือมเจ้าเหลือมตัวยาวตัวใหญ่ ถ้าเจออย่าได้เข้าใกล้รีบหนีให้ไกลใครเป็นเด็กสน พี่เหลือมจะคอยจ้องไว้ตาโตดวงใหญ่เห็นใครสุขสน รัดตัวให้หนีไม่พ้นใครชอบสุขสนระวังให้ดีใครชอบสุขสนระวังไว้ให้ดี งูเหลือมมีลายตามตัวสีสันน่ากลัวเหลืองสลับดำเลื้อยเลื้อยลำตัวจำมั่มขยื่นขยำขยำเด็กสน เหลือมเหลือมเหลือมเจ้าเหลือมตัวยาวตัวใหญ่ ถ้าเจออย่าได้เข้าใกล้รีบหนีให้ไกลใครเป็นเด็กสน พี่เหลือมจะคอยจ้องไว้ตาโตดวงใหญ่เห็นใครสุขสน รัดตัวให้หนีไม่พ้นใครชอบสุขสนระวังให้ดีใครชอบสุขสนระวังไว้ให้ดี งูเหลือมมีลายตามตัวสีสันน่ากลัวเหลืองสลับดำเลื้อยเลื้อยลำตัวจำมั่มขยื่นขยำขยำเด็กสน เหลือมเหลือมเหลือมเจ้าเหลือมตัวยาวตัวใหญ่ ถ้าเจออย่าได้เข้าใกล้รีบหนีให้ไกลใครเป็นเด็กสน พี่เหลือมจะคอยจ้องไว้ตาโตดวงใหญ่เห็นใครสุขสน รัดตัวให้หนีไม่พ้นใครชอบสุขสนระวังให้ดีใครชอบสุขสนระวังไว้ให้ดี
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องอันตรายจากสัตว์ต่างๆกันเลยนะคะเด็กๆมาดูนะคะว่าสัตว์ชนิดแรกเลยที่มีอันตรายเนี่ย จะเป็นอะไรนะคะมาดูนะคะ ค่ะ ก็เป็นงูแมวเซานั่นเองนะคะเด็กๆงูแมวเซาเนี่ยลำตัวของมันจะอ้วนสั้นนะคะจะมีสีน้ำตาลอมเทานะคะเวลามันตกใจนะคะมันจะขู่เสียงเหมือนแมวนะคะงูแมวเซานะคะต่อไปนะคะเด็กๆงูเห่าค่ะ งูเห่าเป็นงูที่อันตรายนะคะ จะมีหลายสีนะคะงูเห่าจะมีสีดำสีน้ำตาลนะคะสีเขียวอมเทานะคะเป็นงูที่มีอันตรายมากๆเลยนะคะมีนิสัยที่ดุร้ายนะคะมันจะฉกกัดเวลาที่มันเกิดอาการตกใจนะคะถ้ามันตกใจเมื่อไหร่เนี่ยมันจะฉกกัดเอาเลยนะคะ ต่อไปนะคะ งูจงอางค่ะ เด็กๆคะงูจงอางเนี่ยเป็นงูพิษที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะมันจะแผ่แม่เบี้ยได้นะคะแผ่แม่เบี้ยได้ ลำตัวของมันเนี่ยจะเรียวยาวนะคะ จะมีสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลอมแดงนะคะหรือบางตัวก็จะ สีน้ำตาลอมเขียวนะคะงูจงอางจะเป็นงูมีพิษที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ มาดู สัตว์ที่อันตรายต่อไปนะคะเด็กๆ ก็คือเจ้างูเขียวหางไหม้นั่นเองนะคะเจ้างูเขียวหางไหม้นะคะตัวของมันเนี่ยจะอ้วนสั้นนะคะปลายหางนะคะเด็กๆดูนะคะว่าปลายหางจะมีสีแดงนะคะ เป็นงูที่มีพิษอ่อนนะคะไม่เหมือนงูจงอางกับงูเห่านะคะ เจ้างูเขียวหางไหม้เนี่ยพิษของมันเนี่ยถ้าใครที่ถูกกัด ก็จะไม่ถึงกับตายนะคะเด็กๆไม่ตายนะคะแต่ก็จะเกิดอาการปวดบวมนะคะ มาดูสัตว์ชนิดต่อไปนะคะ สัตว์ชนิดต่อไปเด็กๆรู้จักไหมคะว่าคืออะไร เจ้าตัวยาวๆเหมือนรถไฟแล้วก็มีขาเต็มไปหมดเลยก็คือ กิ้งกือนั่นเองนะคะ กิ้งกือมันไม่กัดนะคะ แต่มันจะมี พิษอยู่ที่ข้างลำตัวนะคะข้างลำตัวของมันนี่นะคะเนี่ยข้างลำตัวทั้งสองข้างเลยมันจะมีพิษอยู่นะคะ ถ้า เราไปโดนพิษของมันก็จะทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยแสบไหม้นะคะถ้าเด็กๆเห็นเด็กๆก็อย่าเข้าใกล้นะคะ มาดูสัตว์ชนิดต่อไปนะคะเด็กๆโอ้โหน่ากลัวมากเลยนะคะเจ้าสัตว์ชนิดนี้คืออะไรคะ ก็คือตะขาบนั่นเองใช่ไหมคะ พิษของตะขาบนะคะก็ไม่ได้เป็นพิษที่ร้ายแรงนะถึงแก่ชีวิตนะคะถ้าผู้ที่ถูกตะขาบกัดเนี่ยไม่ตายนะคะเด็กๆแต่ แผลที่ถูกกัดเนี่ยจะปวดบวมนะคะปวดแสบปวดร้อนนะคะแล้วก็แดง นะคะ อ้าวมาดูสัตว์ชนิดต่อไปนะคะเด็กๆ ใครรู้จักบ้างคะว่าตัวนี้คือตัวอะไร เจ้า แมงป่องนะคะแมงป่องหรือว่าแมงป่องช้างนั่นเองนะคะตัวของมันจะมีสีดำนะคะเด็กๆจะมีสีดำนะคะ เมื่อถูกแมงป่องช้างต่อยนะคะจะทำให้ร่างกายเนี่ยปวดชานะคะ เกิดแผล ที่โดนต่อยเนี่ยนะคะจะบวมแดงนะคะบางคนก็จะเป็นตุ่มแดงหรือว่าบางคนก็จะคันนะคะ ถ้าคนที่แพ้มากๆก็จะทำให้เป็นไข้ได้นะคะ มาดูสัตว์ชนิดต่อไปนะคะเด็กๆ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้า แมงมุมนั่นเองใช่ไหมคะเจ้าแมงมุมนะคะ ส่วนมากคนที่โดนแมงมุมกัดเนี่ยจะเป็นแมงมุมธรรมดานะคะเด็กๆไม่ใช่แมงมุมที่มีพิษนะคะ ถ้าโดนแมงมุมกัดเนี่ยก็จะมีอาการแค่ ระคายเคืองนะคะบวมแดงหรือว่า คันนะคะหรือว่าแสบร้อนนะคะแต่ถ้าคนไหนที่โดนแมงมุมกัดแล้วมีอาการมากกว่านี้นะคะเช่นมีไข้นะคะคลื่นไส้อาเจียนนะคะหรือว่าปวดศีรษะนะคะก็ต้องรีบไปหาหมอนะคะให้หมอตรวจนะคะ อาจจะโดนแมงมุมที่มีพิษกัดนะคะต้องรีบไปหาหมอเลยนะคะ อ้าวใครรู้จักตัวนี้บ้างคะว่าเป็นตัวอะไรมันชื่ออะไรคะเด็กๆเคยเห็นไหม ตัวมันแปลกๆใช่ไหมคะ เจ้าตัวนี้ก็คือ แมลงก้นกระดกนั่นเองนะคะแมลงก้นกระดกเนี่ย มันชอบออกมาตอนกลางคืนนะคะมันจะอยู่กับไฟนะคะเด็กๆคนไหนที่โดนแมลงก้นกระดก ต่อยนะคะมันจะมีพิษนะคะมันจะมีพิษปล่อยสารออกมาจากก้นของมันนะคะถ้าใครโดนเนี่ยจะทำให้ผิวหนังที่โดนเนี่ยเป็นผื่นแดง ถ้าบางคนที่แพ้ก็จะทำให้แสบไหม้ได้นะคะ ถ้าคนที่โดนเยอะๆเนี่ยต้องไปหาหมอนะคะเพราะว่าแผลมันจะแดงแล้วก็บวมนะคะจะอักเสบมากเลยนะคะจะมีพิษนะคะตัวนี้ถ้าเด็กๆเห็นอยากเข้าใกล้นะคะต้องบอกให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย จับทิ้งไปไกลๆเลยนะคะ มาดูตัวต่อไปนะคะเด็กๆ เจ้าตัวนี้ก็คือตัวอะไรคะเด็กๆเคยเห็นอยู่แล้วนะคะตัวนี้ ก็คือเจ้ายุงนั่นเองใช่ไหมคะเจ้ายุงเนี่ยก็มีพิษเหมือนกันเพราะว่ายุงบางชนิดเป็นพาหะนำโรคใช่ไหมคะ เช่นเจ้ายุงลายถ้ากัดเด็กๆเด็กๆก็จะเป็นไข้อะไรคะ เป็นไข้เลือดออกใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆโดนยุงลายกัดนะคะก็จะเป็นไข้เลือดออกเพราะฉะนั้น เด็กๆก็ต้องระวังตัวเองนะคะอย่าให้ยุงกัดได้นะคะ ต่อไปนะคะตัวนี้นะคะ ก็คือผึ้งนั่นเองนะคะ ผึ้งก็มีพิษเหมือนกันแต่พิษของผึ้งเนี่ยก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะถ้าใครที่โดนผึ้งต่อย ก็จะทำให้ แผลที่โดนต่อยนั้น บวมนะคะหรือว่า อักเสบแดงหรือว่าบางคนก็จะคันนะคะ ไม่ถึงกับ เสียชีวิตนะคะ แค่บวมแดงแล้วก็คันนะคะถ้าผึ้งต่อยนะคะ มาดูตัวต่อไปนะคะตัวต่อไปก็คือแตนนะคะ แตนกับผึ้งพิษของมันก็จะคล้ายๆกันนะคะเด็กๆถ้าโดนแตนต่อยเนี่ยก็จะแค่ บวมนะคะแดงหรือบางคนก็จะคันนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือตัว ต่อนั่นเองนะคะ3ตัวนี้ เจ้าตัวต่อพิษจะเยอะกว่าผึ้งกับแตนนะคะเด็กๆถ้าใครโดนต่อต่อยนะคะบางคน ถ้าแพ้มากๆ ก็จะมีอันตรายถึงชีวิตเหมือนกันนะคะถ้าโดนต่อยหลายๆตัวก็จะถึงแก่ความตายเหมือนกันนะคะ ถ้าใครโดนต่อต่อยเนี่ยถ้าแพ้มากๆต้องรีบไปหาหมอนะคะเด็กๆนะคะ ทางที่ดีเด็กๆเห็น เจ้าผึ้งแตนแล้วก็ต่อที่ไหนเนี่ยเด็กๆอย่าเข้าใกล้นะคะอย่าไปยุ่งกับมันนะคะถ้าเราไม่ไปทำมันก่อน เจ้าผึ้งเจ้าต่อเจ้าแตนมันก็จะไม่มามันไม่มาต่อยเรานะคะเด็กๆอย่าเข้าใกล้นะคะ ทั้งหมดที่เด็กๆเรียนรู้ไปก็คืออันตรายจากสัตว์ต่างๆนะคะเดี๋ยวเรามารู้วิธีการป้องกันอันตรายจากสัตว์ต่างๆนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือหลีกเลี่ยงการทำงานในที่รกนะคะ ป่าหญ้ารกแบบนี้นะคะถ้าที่บ้านใครมีป่าหญ้ารกแบบนี้อย่าเข้าไปนะคะเด็กๆอย่าเข้าไปใกล้นะคะเพราะว่าอาจมีสัตว์ที่เป็นอันตรายแอบซ่อนอยู่ในนี้นะคะ อ้าว มาดูป่าหญ้าที่สะอาดถ้าเป็นป่าหญ้าที่สะอาดแบบนี้ เราเข้าไปเล่นได้ใช่ไหมคะเข้าไปวิ่งเล่นได้นะคะ เจ้าสัตว์ที่มีอันตรายเนี่ยมันก็จะไม่เข้ามาอาศัยอยู่นะคะเพราะว่าเราดูแลสนามหญ้าของเราเนี่ยให้สะอาดอยู่เสมอ นะคะ มาดูต่อไปนะคะ แต่งกายให้มิดชิดถ้าจะเข้าไปทำงานในป่าหญ้านะคะ อย่างแรกเลยก็คือสวมหน้ากากนะคะสวมหน้ากาก นะต่อไปนะคะ ใส่ถุงมือนะคะใส่ถุงมือยางนะคะเพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ต่างๆนั่นเองนะคะ มาดูต่อไปนะคะใส่รองเท้าบูทนะคะใส่รองเท้าบูทเพื่อป้องกัน สัตว์ที่มีอันตรายมากัดเรานั่นเองนะคะ และใส่หมวกคลุมหัว นะคะ ใส่หมวกคลุมหัวให้ มิดชิดให้เรียบร้อยนะคะถ้าเราจะไปทำงานในป่าหญ้าที่รกๆนะคะ มาดูต่อไปนะคะ วิธีป้องกันอันตรายจากสัตว์นะคะก็คือทำความสะอาดบ้านบ่อยๆนั่นเองนะคะ ถ้าบ้านสกปรกรกแบบนี้ น่าอยู่ไหมคะเด็กๆไม่น่าอยู่เลยใช่ไหมคะ แล้วที่สำคัญก็จะมีเจ้าสัตว์อันตรายต่างๆนะคะเช่นตะขาบ แมงป่องหรือว่างูเข้ามาอาศัยอยู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลบ้านของเราให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ จัดให้เป็นระเบียบนะคะไม่ทิ้งขยะให้รกแบบนี้นะคะ น่าอยู่นะคะน่าดูน่าชมนะคะ สะอาดสวยงามด้วยนะคะเจ้าสัตว์ที่มีอันตรายต่างๆก็ไม่เข้ามาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะหลีกเลี่ยงให้มีกองวัสดุ ก็คือที่บ้านเราไม่ควรให้มีกองกระดาษหรือกองวัสดุเยอะๆแบบนี้นะคะเพราะว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าสัตว์อันตรายต่างๆนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นงูไม่ว่าจะเป็นตะขาบนะคะแมงป่อง นะคะหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆมันก็จะมาอาศัยอยู่ในกองกระดาษนี้นะคะ หรือในบ้านของเรานะคะมีกองขยะแบบนี้ ก็ไม่ดีเลยนะคะไม่น่าดูเลยนะคะสกปรกด้วยเป็นที่ หมักหมมและก็เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าสัตว์ที่มีอันตรายต่างๆด้วยนะคะเด็กๆอย่าปล่อยให้บ้านสกปรกแบบนี้ไม่ดีนะคะ ต่อไปนะคะ หลีกเลี่ยงให้มีกองวัสดุ ก็คือกองไม้นะคะกองไม้นี้ ไม่ควรมีที่บ้านของเรานะคะถ้าจะมีก็ควรเก็บให้เป็นที่นะคะไม่ควรเอามากองวางซ้อนๆกันแบบนี้เยอะๆไม่ดีนะคะเพราะว่าเจ้าสัตว์ต่างๆเนี่ยมันจะมาอาศัยอยู่ในนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ดูแลสวนหย่อมที่บ้านให้สะอาดนะคะ สวนหย่อมที่รกแบบนี้มันก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์อันตรายต่างๆนั่นเองนะคะ เราจะต้อง ดูแลสวนหย่อมของเราให้สะอาดอยู่เสมอนะคะแบบนี้ก็น่าอยู่น่าดูน่าชมใช่ไหมคะเห็นแล้วก็สบายตาใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วเจ้าสัตว์ที่มีอันตรายต่างๆมันก็จะไม่เข้ามาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ โรยปูนขาวหรือว่าโซดาไฟรอบบ้านนะคะเพื่อป้องกันเจ้าสัตว์อันตรายต่างๆไม่ให้เข้ามาในบ้านของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ใส่ตะแกรงท่อระบายน้ำนะคะแบบนี้นะคะเด็กๆในห้องน้ำของเรานะคะใส่ตะแกรงให้เรียบร้อย ถ้าไม่ใส่ตะแกรงตัวนี้ก็จะมีเจ้าสัตว์ที่มีอันตรายต่างๆเนี่ยเข้ามาในบ้านของเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นตะขาบนะคะกิ้งกือหรือว่าแมงป่องหรือว่างูนะคะก็สามารถเข้ามาได้นะคะถ้าเราไม่ใส่ตะแกรงท่อระบายน้ำนะคะ หรือว่ารอบๆบ้านของเรานะคะก็ต้องใส่แบบนี้เหมือนกันนะคะใส่ตะแกรงนะคะปิดท่อระบายน้ำให้เรียบร้อยนะคะป้องกันอันตรายจากสัตว์และก็ป้องกันอันตราย ตัวเองด้วยนะคะจะได้ไม่ตกลงไปในท่อน้ำนะคะ ทั้งหมดเมื่อกี้นะคะก็เป็น วิธีป้องกันอันตรายจากสัตว์ต่างๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเกมนะคะเด็กๆคุณครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ เป็นเกมตอบคำถามมหาสนุกนั่นเองนะคะ มาดูนะคะว่า เกมจะเป็นแบบไหนนะคะ อ้าว คุณครูมีคำถามนะคะเด็กๆคุณครูจะถามเด็กๆนะคะแล้วให้เด็กๆตอบมีภาพอยู่สองภาพใช่ไหมคะภาพ A เป็นภาพบ้านที่สกปรก และก็ภาพ B เป็นภาพบ้านที่สะอาดนะคะคุณครูถามว่า ถ้าหากเด็กๆไม่ทำความสะอาดบ้านจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆลองคิดดูนะคะคุณครู จะให้เวลาเด็กๆนะคะ คุณครูจะนับ1 ถึง 3นะคะแล้วให้เด็กๆช่วยกันตอบนะคะ ติ๊กตอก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  อ้าวหมดเวลาแล้วค่ะ เด็กๆลองตอบสิคะว่าถ้าเด็กๆไม่ทำความสะอาดบ้านเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ภาพ A หรือภาพ B คะ เป็นภาพ A ใช่ไหมคะถ้าเด็กๆไม่ทำความสะอาดบ้านเนี่ยบ้านของเราก็จะเป็นยังไงคะ สกปรกเต็มไปด้วยขยะใช่ไหมคะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะมาดูข้อต่อไปนะคะ มีคำตอบอยู่สองภาพเหมือนกันนะคะภาพ A เป็นภาพสวนหย่อมที่รกนะคะ และภาพ B เป็นภาพสวนหย่อมที่สะอาดนะคะ คุณครูจะถามนะคะ คุณครูถามว่าถ้าหากเด็กๆทำความสะอาดสวนหย่อมจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเด็กๆทำความสะอาดสวนหย่อมจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานะคะ ติ๊กตอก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  หมดเวลาแล้วค่ะ เด็กๆลองตอบสิคะว่าถ้าเราทำความสะอาดสวนหย่อมอยู่เสมอเนี่ยจะเป็นยังไงคะสวนหย่อมของเราก็จะ สะอาดน่าดูใช่ไหมคะก็จะเป็นคำตอบข้อ B นั่นเองนะคะสวนหย่อมของเราก็จะดูสวยงามตลอดเวลาและก็น่าดูน่าชมด้วยใช่ไหมคะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ค่ะคุณครูก็มีคำถามอยู่2ข้อนะคะเด็กๆตอบไปแล้วนะคะเก่งกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีสาระดีๆมาฝากเด็กๆนะคะเด็กๆก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะจากสัตว์อันตรายต่างๆนะคะที่คุณครูบอกไปแล้วนะคะ ต่อไปสัปดาห์หน้านะคะคุณครูก็จะมีคลิปดีๆมีสาระดีๆมาฝากเด็กๆอีกนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆบ๊ายบายทุกคนนะคะ